สรุปข่าวเช้านะครับคุณผู้ชมครับสาเหตุหลักๆแล้วที่ทำให้ตลาดนั้นมีการเคลื่อนไหวอย่างรุนแรงไม่ว่าจะเป็นราคาทองที่ปรับตัวสูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นการที่ดัชนีในตลาด Wall Street นะครับมีการเปิดแกลบลงมาขออภัยเราต้องเรียกว่าเป็นตัวดัชนีฟิวเจอร์สในตลาดสหรัฐมีการเปิดแกลบร่วงลงมาเลยนะครับแน่นอนครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นต้องมีที่มาที่ไป ผมได้ทำการรวบรวมในส่วนของตัวข่าวสารให้แล้วก็พบเจอนะครับว่ามันยังคงเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสงครามการค้าเหมือนเดิม ถามว่ามีประเด็นตัวใหม่ไหมคำตอบคือชัดเจนเลยครับทุกท่านครับไม่ว่าจะเป็นนะครับการที่สหรัฐอเมริกาได้ออกมาสั่งแบนนะไม่ให้ NVIDIA ส่งชิป บางตัวเนี่ยเข้าสู่ประเทศจีนครับก็เลยส่งผลนะครับทำให้หุ้น NVIDIA นั้นปรับตัวลงอย่างหนักเลยในช่วงเช้านี้กระทบกับหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีทั้งหมดเลยนะครับก็เลยส่งผลทำให้ US 100ได้มีการปรับตัวลงด้วยบางคนถามว่าก็หุ้นก็ตัวเดียวเนี่ยคุณครับไม่เห็นมันจะมาเกี่ยวข้องอะไรมันควรจะหนุนทองขนาดนั้นเลยเหรอครับต้องบอกว่า NVIDIA นี่เป็นหุ้นขนาดใหญ่ในสหรัฐอเมริกานะครับ Market Cap สูงนะเพราะฉะนั้นการที่ NVIDIA ปรับตัวลงเนี่ยนะครับไม่แปลกเลยที่ตลาดจะพากันเคลื่อนไหวอย่างแรงโดยเฉพาะตัวลงหนักสุดก็เห็นทีว่าจะเป็น NASDAQ นะครับติดลบไป 1.37% เลยที่เหลือก็ยังติดลบไม่ถึง 1% นี่คือสาเหตุหลักตัวที่1ตัวที่2ครับมาดูกันครับก็จะเป็นข่าวนะครับที่ลุงทรัมป์ได้ออกมากล่าวเอาไว้ครับคุณผู้ชมครับตั้งแต่ประมาณ4ชั่วโมงที่แล้วนับแท่งเทียนถอยหลังนี่ก็ระยะเวลาใกล้เคียงกันลุงทรัมป์ได้ออกมาบอกนะครับว่าเขานั้นมีความต้องการให้หลายประเทศได้เลือกมาเลยดีกว่านะครับว่าจะอยู่กับฝั่งไหนระหว่างสหรัฐอเมริกาหรือว่าประเทศจีน คือคำพูดนี้นี่ค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับนักลงทุนครับก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่หนุนให้กับราคาทองคำและกดดันสินทรัพย์เสี่ยงอย่างตลาดหุ้นด้วยเช่นเดียวกันครับแล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับมีรายงานเข้ามานะครับนักลงทุนจากทาง White House นะครับนักลงทุนหรือว่าทำเนียบขาวนะคือเขามี plan นะฮะที่จะพูดคุยจะเจรจากับหลายๆประเทศคือเจรจากับในเรื่องของตัวภาษีการค้านั่นแหละแต่มันมีประเด็นเสริมตรงที่ว่า อาจจะจบด้วยการที่หลายๆประเทศถ้าเกิดว่าเข้าข้างฝั่งอเมริกานะครับ คือคุณเนี่ย จะต้องทำการนะครับระงับเลยนะไม่ให้สินค้าของประเทศจีนเนี่ยบินผ่านน่านฟ้าของคุณครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่อีกนะครับนักลงทุนครับเดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบดีว่าจีนเนี่ยคือโรงงานของโลกใบนี้เลยถ้าเกิดว่าหลายประเทศกว่า70ชาตินี้ยอมอเมริกาเนี่ยจีนก็คงจะได้รับผลกระทบไปเต็มๆเลยแหมตอนแรกนี่ผมก็มองแบบนี้นะว่าอเมริกานี่ดูไปดูมาแล้วคงจะทำอะไรจีนไม่ค่อยได้นะเพราะว่า ถ้าจะขึ้นภาษีการค้าจริงๆเนี่ยถ้าเราดูปริมาณการส่งออกของจีนไปยังสหรัฐ บางคนอาจจะเข้าใจนะครับว่าปริมาณสูงมากๆเลย แต่ถ้ารวมๆเลย 100%เนี่ยจีนส่งออกไปยังอเมริกาอยู่ที่ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นตอนแรกผมก็เลยคิดว่าจีนนี่น่าจะเป็นต่อแล้ว แต่ทีนี้พอมีประเด็นใหม่ตรงนี้มาอันนี้น่าสนใจมาก คืออเมริกาอาจจะเริ่มมองว่าทำอะไรจีนไม่ได้ใช่ไหม ดังนั้นก็ไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นผมก็นี่เลยนี่ให้เห็นไหมครับเนี่ย 70 nations ก็คือ 70 ชาติ 70 ประเทศเลย เดี๋ยวจะคุยนะฮะ จะมีการพูดคุยกันให้บล็อกประเทศจีนเลยนะครับนักลงทุนครับจากเส้นทางการเดินสินค้า ถือว่าน่าสนใจ แต่ก่อนที่จะมีการพูดคุยกับทั้ง 70 ชาติในหลาย ๆ ประเทศตรงนี้ นี่เลยครับ โดนเข้าก่อนเลยฮะนักลงทุนครับรายงานมาเมื่อเช้านี้เองครับ ว่าฮ่องกงได้มีการระงับนะครับผมการขนส่งสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างไปยังสหรัฐอเมริกาทั้งหมดเลย คือประมาณว่าไปรษณีย์เนี่ยคือรัฐบาลออกกฎหมายไม่ใช่กฎหมายครับต้องเรียกว่าออกคำสั่งมา ว่าถ้าสินค้าใดๆก็ตามแต่นะครับที่จะไปยังสหรัฐอเมริการะงับเลยครับ ไม่ส่งให้ไม่รับด้วยนะครับไม่รับขนส่งให้นะฮะถามว่าเพราะอะไร เพราะเป็นการป้องกัน ไม่ใช่ป้องกันสิ ต้องเรียกว่าเป็นการตอบโต้ ที่อเมริกาเนี่ยขึ้นภาษีนะครับแบบไม่มีเหตุไม่มีผลเลย นี่เขาใช้คำพูดแบบนี้เลยนะครับว่า the US is unreasonable ก็คือว่าอเมริกานี่ไม่มีเหตุผลเลยนะ คุณทำแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณเจอผมแน่ อุ้ย ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ นี่ฮ่องกงนะ ขนาดว่าเป็นพันธมิตรของอเมริกานะครับ ยังมีการเหมือนกับว่าดัดหลังอเมริกาแบบนี้เลยนะครับนักลงทุน แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ เพราะว่าอเมริกานี่ทำหลาย ๆ ประเทศก่อน นี่ก็คือการรายงานนะครับท่านผู้ชมครับข่าวสารในช่วงเช้าและก็สาเหตุต่างๆ ที่ทำให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ถามว่าแล้วทองแบบนี้จะขึ้นต่ออีกไหม ก็ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้คนดูอยู่กับเราประมาณ 400 ท่านนะครับ ผมถามนักลงทุนก่อนนะ ข่าวต่างๆที่ผมได้สรุปให้นักลงทุนฟังไป นักลงทุนตามกันทันใช่ไหม ถ้าเกิดว่าใครตามทัน ผมรบกวนพิมพ์คำว่าทันให้ผมหน่อยนะครับ แล้วไม่ใช่แค่นั้นฮะ ก่อนหน้านี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้ข่าวใหญ่เลย แต่เหมือนกับอเมริกาจะโดนครับทุกท่าน จีนสั่งระงับเลยนะฮะ การนำเข้าเครื่องบินโบอิงจากสหรัฐอเมริกา โดนอีก โอ้โห นี่รายได้แบบว่าตัวใหญ่ของอเมริกาเลยนะครับ แล้วมันส่งผลทำให้นะนักลงทุนดูนะเห็นไหมฮะ Boeing just lost นะครับ 8,830 ลำนะฮะ เครื่องบินที่จะส่งไปที่ประเทศจีนนะ โอ้โห คือสาเหตุหลักๆเนี่ยมาจากภาษีการค้าลุงทรัมป์เลย ว้าว นักลงทุนครับ 8,830 ลำนี่จะมีกำหนดส่งภายในรอบ 20 ปี โดนระงับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ แต่เอาจริงๆนะท้ายที่สุดผมเชื่อว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยน่าจะหา เขาเรียกว่าอะไรนะครับหาแนวทางในการสรุปเจรจาร่วมกันได้ อันนั้นคือ เขาเรียกว่าแอบหวังเล็กๆน้อยๆนะครับนักทุนเพราะยังไงก็ตามแต่การที่2ประเทศยักษ์ใหญ่ทำสงครามการค้ากันมันก็คงจะไม่ดีต่อเศรษฐกิจโลกของเราครับนี่คือการสรุปข่าวเช้าของเราเดี๋ยวผมจะไปสรุปทองคำต่อให้นะนักทุนนะขอบคุณครับ